วันนี้วันดีวันอาทิตย์ขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีๆก้าวที่มีความสุขสิทธิกิจจังสิทธิกรรกมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะ ตถาคตโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชยโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่าน thần